ตัวขายมึงตัวเฮีย
โหล F1 F1 ตีได้ดิ F1
อะไรนะเพื่อน แต่กูเปลี่ยนเป็นคูปองแล้วกันนะ ไม่มีใครเล่น550เลย
F1 F1 ขอแลกหัวขอแลกตัว 150หน่อยดิ
ไอ้บอส
เอาปืนแรกเอาปืนแรก
ได้เพื่อน
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส
150มันคือเซตอะไรวะ
เซตพันอ่ะเซตพันอ่ะ
เซตที่กูเล่นเหรอเพื่อน
ตีมาดิตีมา
ตีอะไรอ่ะเพื่อนมันเต็มเพื่อนตีกูเต็ม
เต็มไร
เต็มเพื่อนเพื่อนกูบอก
ขอแลกตัวหน่อย
เนี่ยถามเพื่อนกูเพื่อนกูบอกเต็ม
F1 ตีได้ดิ หาตี้ครับหาตี้หาตี้
มันไม่เตียงหรอกไอ้บอสอะ
ฉันหมูตีมาหน่อยดิ
เรียกอะไรอะ
เลขศูนย์เลขศูนย์มีตัวให้แรกอะ
มีแต่ใจอะน้อง บอสขึ้นมาดูดิบอส เออระดับบาราบีต้องมาลั่นละมั้ง เอาเดี๋ยวเพื่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมึง
โอ้ยเหี้ยกูไม่มีเซตแล้วเหี้ยเอ้ยเพื่อนเล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
กูต้องถามมึงอะมึงเล่นอะไรเนี่ย
โหลเพื่อนขอหูตัวหน่อยขอตัวพันหน่อย ฉันมุกขอตัวพันหน่อยดิเพื่อน เดี๋ยวออกช่วยขอหูตัวหน่อย โหลเบากูอีกไอ้เหี้ย
ขอพี่นัทดีพี่นัทก็อยู่ในเซิร์ฟมึงไหวปะเนี่ย
แอดขอเซตเล่นหน่อยดิแอดขอเซตเล่นหน่อยดิ แอดขอเซตเล่นหน่อยได้ไหมครับแอด
เฮ้ยพี่นัทจำผมได้เปล่าพี่นัทจำผมได้เปล่า
เฮ้ย3 คนเลยเหรอบอสน้อง
โอ้ยเฮียเซ็ตก็ไม่มีเออ
คนตี้คนตี้เลขศูนย์เลขศูนย์ตีมาหน่อยตีมาหน่อย
ฉันหมูตีไปหน่อยฉันหมูตีมันไปดีฉันหมู
เฮ้ยกองพันมันแรงจังอ่ะเพื่อน
รออะไรอะบอสก็เองตบพี่อะน้อง
จิมมี่จิมมี่จิมมี่รับ
ยิงได้มาเฮีย
ฉันหมูขอตัวหน่อยดิฉันหมูมีเศษหัวตัว
ไม่ได้ตบเลย
โอ้ยมันจัดเลยเว้ย
มีเศษหัวตัวเพื่อนมีเศษหัวตัวบูคองอะ
เฮ้ยทำไมตัวเฮียถึกจังอ่ะเฮีย โกงแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮียก็รู้อยู่ว่าผมใครอะเฮีย
เฮียโกงครับป่ะตัวละครเนี่ย
เฮ้ยมึงให้กูตีใครมึงบอกกูดิ
ตีใครเนี่ยมันบอกมันหาตี้เมื่อกี้
ตีใครตีเลขอะไรมึงไม่บอกเลขล่ะ
ใครจะตี้อ่ะกับพิมพ์ไม่ดิ
มันไม่รู้แซ่ลื่นเว้ย ไม่รู้แซ่ลื่นไหนเฮียนั่นน่ะ
ใครจะตี้พิมพ์ไม่เลยครับใครจะตี้พิมพ์ไม่เลย
มันไม่ช่างแม่มัน
ตีไปดิตีไปดิมากับพิมพ์ไม่แล้วเนี่ย
ไม่รู้แซ่ลื่น
เฮ้ยไม่ต้องตีไปหรอกมาเล่นเซตไก่
เออไก่ก็มาไก่มาเถอะไม่กลัวหรอก
เฮ้ยไม่ไปเล่นเซตไก่ไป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 
เก็บไป
ไหนอะเลขอะไรอะเลขอะไรอะ ไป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 เพื่อนดันดิไป จิมมี่จิมมี่จิมมี่ไป ขึ้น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  โอ้แม่ง เอาใหม่ได้นะไอ้เหี้ยลอยหลังกู
บอสไปเลยจ้าบอสบอสไปเลยจ้าน้องทราย
วายมาหนึ่งหนึ่งไหมขอหนึ่งหนึ่งเลย
มาดิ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 
เออคนที่เรา
เฮ้ยกูเนี่ยกูเหรอ
สองสองว่าสองสองเบ้าสองสองเบ้า
มา
มาใคร2-2มา
หนึ่งหนึ่งมาใครที่ลอยหลัง
มาดิมาดิมาดิหนึ่งหนึ่งมาดิหนึ่งหนึ่งมาดิห้องไหนห้องไหนห้อง
ฉันหมูไปสองสองเบ้าฉันหมูไปสองสองเบ้าเพื่อน
คนไหนอะ
มา
ไหนห้องไหนบอก
คนไหนอะ
2-2ไหม 2-2 ไหม2-2 ไหมมาตาบอด
มาบอกมาห้องไหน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  ห้องไหน
ที่
ตาบอดมา
ไม่
เออกูหลอยมึงเองอ่ะเออกูหลอยมึงห้องไหน
ปืนอะไรอะปืนอะไรอะปืนอะไร
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูเล่นเปลี่ยนเท่ากันมาดิ
ไม่ไปดิไปสองสองเบ้าฉันหมูไปสองสองมาเนี่ย
มาดิห้องไหนมาดิมาดิเฮ้ยกูหนึ่งหนึ่งก่อน
มาตรงนี้มา
โหล
ตรงนี้เลยมาตรงนี้มา
F1 ไปไม่ได้ F1
ลั่นตรงนี้เลยลั่นตรงนี้เลยลั่นตรงนี้เลยมาดิมาดิมาดิ
เออ
มาเด้ไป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 เด้
ไปไม่ต้องตามมาดิไม่ต้องตามมาโอเค
เออไม่ตามมาหรอกเขาไม่ตามมาหรอก มา
เออไปดิ
เริ่ม มาเริ่มน้องชาย
โหลเพื่อนขอปืนดิขอปืนดิ
ไม่เอาไม่ให้หรอกอยากได้มายิงหนึ่งหนึ่งเลย
เอาขอดิเพื่อนเพื่อนเลิฟ
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้
โอเคเพื่อน
ขอใหม่ได้ปะขอ500 500 500มา
ออกเลย
เมื่อกี้มันยิงโล่อะไม่เห็นเลยเมื่อกี้ ไม่500 500
ตรงนี้ก็มีอ่ะ
ขอใหม่ได้ปะขอใหม่ได้ปะ
ตอนนี้
เป็น500มัน
ไอ้เหี้ยแล้วกูตายได้ไงวะเนี่ย
โอ้มันเยอะจังวะไอ้เหี้ยโอ้ตีก็ไม่เล่น
เอาเลยเอาเลยเอาเลยบอกกันเลยบอกเลย ไปดิไปดิ
โหลโหลเพื่อนของผมเพื่อนของผม ไอ้เหี้ยมาผมมันใช้ไม่ได้ดิผมต้องทำมาโคก่อน
บิดเพื่อนบิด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 จังหวะนี้ต้องบิดแล้ว
เอาใจเย็นเพื่อน
บิดแล้วรวยอ่ะ ว้าวสวยแล้วกู
เอ้ยตัวละครในสั่งทำปะ
ตัวฟาร์มไม่เหี้ยสั่งทำเพื่อน
ทำไมถึกจัง มีตัวคราฟป่ะมีตัวคราฟขอตัวหน่อยดิไม่มีตัวเลย
ไม่มีไม่ให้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 
โอ้ไม่มีตัวเล่น
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยดูทำตัวดิ
มึงจะเอาไหม
ไอ้เหี้ยเสร็จก็เสร็จกู
ฮะ มึงว่าอะไรเมื่อกี้น่ะ
มันยิงกูแตก
อะไรมันเล่นครบเซตไอ้สัตว์ อย่าเถียงดิถ้ามึงตายไปแล้วอย่าเถียงดิ
F1 F1 มา F1 กูมา F1 F1 มึงห
มา
โอ้
ล่อยกูอะมาดิมาดิ
มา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 
F1 มา
มึงท้ายบอสเลยเหรอ กูยังไม่กล้าท้าเลยด้วยขนาดกูคมมากๆอ่ะ
มีดีแค่ลอยให้มันไอ้เหี้ย
เย็นแม่งไปหล่อยตอนไหนวะโอ้เลย ก็หล่อยของอย่างเงี้ย
เออ มาดิ
เฮ้ยมันนัวตึกนี้มึงมา1-1อะไรเดี๋ยวกู1-1เป็นเพื่อนนะ
เร็วเร็วเร็ว เอามึงเล่นปืนให้เหมือนกันนี่เป็นไรอะ
ก็ปืนเองกับ
มันเล่น 500 <laughs> โดนเนี่ยมึง
อะไร หลอดอะไรของมันก็ปืนเดียวกับมัน
จัดนัวครับมานัวหน่อยครับ
เฮ้ยจัดพวกยิงกูคมจังวะแม่
มึงมาใหม่ดีเหี้ยกูวิ่งอยู่มึงก็ยิงกูไอ้ควาย
อะไรเพื่อนเบาๆแข็งเนี่ย
ธรรมดาแหละบอสน้องชายพี่เองก็รู้อยู่
มา F1 มา
มันเป็นโนตึกละปัญญา
ไหนอะ
เฮ้ยกูโดนลุมเนี่ยมึงขึ้นมาดิไออาชาที่อะไรมึงไอเวน
ไหนอะ F1 ไอ้เหี้ย F1 แม่งมาดิ
มาโคกูใช้ได้แล้ว
ไอ้หนึ่งแตกไอ้หนึ่งแตก แตก
เฮ้ยเฮียมันเป็นตี้กันเยอะดิเฮียมันแรงไม่ดี
ไอ้เหี้ยตีกันสามคนบอกตีเยอะไอ้นายหี
4-5 ตัวเลยเปล่าเนี่ย
แตก
ใน F1 มาหนึ่งกูเดียหน้าหี
อุ้ยเฮ้ยน้องใจเย็น
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีขอกดยาก่อนได้ไหมเพิ่งเก็บของอ่ะ
ไม่เอาไม่กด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 ตามติดชีวิตตามติดชีวิตไม่กดหรอกไม่กดหรอกไม่กดกดตายนะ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 
ไหนวะไหนวะ F1 อยู่ไหนวะ F1 อยู่ไหนวะ F1
อยู่นี่มึงนี่ขาขาไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยโดดทำไมไอ้บอสน้องไอ้บอสโดดไม่รอด ไอ้บอสเอาชีวิตไม่รอดบอกเลยไอ้บอสเอาชีวิตไม่รอดฮะ โดนกูตามติดชีวิตเปลี่ยนเลย ยิ่งกว่านี่อีกยิ่งกว่านี่อีกบอกเลย
ตอนแรกแม่งยิงกูยู่เลยดิเอ้ยมึงเอาเศษตัวมาให้กูดิมึงยิงได้เยอะแล้ว
ไม่เฮ้ยเฮ้ยมึงเอ้ยถ้ามึงอยากได้มึงมาหนึ่งหนึ่งกูดิมาเดี๋ยวกูให้มา ถ้าแพ้กูแดกได้ไหม แตกแตกไอ้นี่โดนกู ตึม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 
ไหนวะ F1 อยู่ไหนวะ F1
มา
มาดิเอาเปลี่ยนเป็น 500ไป
เอาไปเลยอ่ะนั่นเนี่ย
เอา500มา
แตก
มาดิน้อง
เอามา
ไอ้มันไม่มันแล้วเพื่อนต้องออกตีล่ำว่ะ
ไม่เล่นนะด้านหน้าไม่เล่นนะตัวมึงขาวกูมองไม่เห็น
ต้องออกตีล่ำว่ะไอ้เหี้ยแม่งเออออกตีล่ำเลย
กูดำกูมองเห็นมากไหม
ออกตีล่ำเลย
แล้วกูวิ่ง
มึงจะโดดไปทำไมอาตมาอยากได้ขอตัวไม่ใช่เหรอ
มาไหนอ่ะมันไม่ได้ ไปไหน
ไอ้รถไปได้1,000ไหมล้น
ขึ้นมาดิ
รถไปได้1,000ไหมล้น ทำซองอ่ะ
เร็ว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 
นอนนอนนอน
ไม่ไหวหรอกน้องให้เองแบบว่าลุมพี่อ่ะเองถึงเอาพี่ลงเว้ยน้องช่วย
เฮ้ยอะไรมึง
รับรับรับ
โอเคโอเคโอเค เอาอย่ายิงผมดิ
ได้ได้ได้
ตีผมมาตีผมมาตีมาตีมา เลขศูนย์เลขศูนย์ตีมา ตีมาตีมาเลขศูนย์ไหม F1 เอาต่อ F1 ต่อต่อต่อ
มาเอาวัดตั้งโลกวัดเลยไม่ต้องวิ่งหนีวิ่งหนีที่ไหนไปเถอะ
มาดิมาดิน้องมาดิน้องในตึกนะขอในตึกตัวมึงสีขาว
จะ ในตึกเรียนแบบ
โอเคครับไม่ใช่ เฮ้ย ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตั้งตั้งตั้งเริ่ม
เพิ่งดิอะไรยิงกูปั๊มยาทั้งหมดเลยยาวจะรีบอ่ะ
นี่ใส่พันมาด้วยโกงด้วยแตกไปดีเนาะ น้องเอ้ย เอาพันมาแจกให้กูด้วย
ไอ้เหี้ยน็อตพ่อกูสอน
บอกไว้
พันอะไรวะ
มึงอยู่แต่หน้าเฟซเหรอไอ้สัตว์
ปล่อย เหี้ยปัญญาอ่อนนะยิงหลอดกูแล้วบอกเลิก
นี่ มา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 ไม่ต้องหายใจเลยมึงมา
ไอ้เหี้ยน็อตมึงเล่นเป็นแต่หน้าเซฟเหรอไอ้สัตว์
F1 มา
ของมันมีราคาของมีราคาเฮ้ยของมันมีราคามึงเล่นเซตไก่อ่ะ
ต่อเลยต่อเลยน้องต่อเลยต่อเลย ต่อเลยน้องต่อเลย
เย็ดแม่กูก็มี
ปัญญาอ่อนนี่ไอ้เหี้ยยิง
กูเอา
ต่อเล
กูแล้วบอกเลิกเลิก
ขึ้นแตกไปหลายเซตแล้วเนี่ย
ย ข้างในนะข้างในนะ
เห็นมึงเล่นแต่บูคองน่ะ
ปัญญาอ่อนยิงกูแล้วบอกเลิก
ข้างในนะไม่ลอยนะข้างในนะ เอาเริ่ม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 
มันบอกมึงไม่มีของเงียบปากนี่มันบอกมึงไอ้น็อตดำเนี่ย
โง่ไอ้ควายวัดที่ดีจอก
<laughs>
เย็ดแม่ยิงกูแล้วบอกเลิกปัญญา แพ้พ่อมึงวะ
วายโกมึงยังไม่หมดเลยน้อง
บอกโปรไม่หมดยิงแล้วมั้งปัญญาอ่อน
โกมึงยังไม่หมดเลยเมื่อกี้ ถ้าโกมึงหมดน้ำหัวแตกแล้ว มาดิมาดิ โอ้โห มาดิน้องมาดิมาดิไม่ต้องเก็บแล้วไม่ต้องเก็บแล้วไม่ต้องเก็บแล้วมาดิ
มา ปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
มาดิมาดิไม่ต้องเก็บแล้วของบาทเดียวมาดิ
2-1 โดนกูหันสวนแตกหมดแค่นั้นแหละไฮไลท์ละฮะ
มามา
อ้าวเนี่ยผมมี item ตัวละครมาแจกน้อง ตัวละคร5,000
ไอ้แก่นัดสั่งลุยเว้ยไอ้แก่นะ
ไอ้เหี้ยน็อตมันเล่นไม่เป็นไหนไอ้เหี้ย
นี่ไงหัวแตกไก่
ไอ้แก่นัดสั่งลุยเว้ยไอ้แก่นัดอ่ะ แตกหนึ่ง
พ่อมึงอย่างไอ้ยังไม่ตรงไม่ตั้งโล่เลยที่รีบยิงนะปัญญาอ่อนว่าวะ
อะไร
ให้สักกันรั่วเลย
เออแบบไอ้ตาไอ้แบบนั้นแต่เอาพูดอะ
อะไรครับอะไรครับ ไม่เกี่ยวครับเขายิงกันแล้วครับ
เหมือนมึงไม่เต็ม
มึงอะไม่เต็มในควย
ไม่เลยเลย
สูตรดำพี่ผี
แต่ต้องเฉลยเลย
เขายิงกันไปแล้วยิงตายแล้วจ้า
โอ้ตาบู
น้อง
ตีหน่อยตีหน่อยครับ
ไม่หาบู
ตีหน่อยครับ
ไปแล้วเพื่อน
ใครเข้าไปหล่อยผม
กูเองน้องกูก็สักทีเพื่อน เราเตะเพื่อน เออเราตีกูเด่นน้องเออสวยน้อง
แล้วยี่บอสมายี่ไปเลย
ไอ้เหี้ยกูเจอแต่คนเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย มีใครตี้ไหมครับมีใครตี้ไหม
ได้ไหม
มึงเล่นไม่เป็นเองเปล่ามึงเล่นไม่เป็นเองเปล่ามึงว่าคนอื่นอ่ะขนาดเล่นไม่เป็นเองเปล่า
ใครไม่มีตี้พิมพ์ไหมใครไม่มีตี้พิมพ์
เรียบร้อยเสร็จแล้วไปเลยอ่ะคู่อ่ะ
เฮ้ยขอ ส่ง นี่ตัวไปดิ
อ๋อพี่ชาย
ไอ้นอนมึงออกมาเล่นข้างนอกดิควายพ่อมึงสอนเล่นอยู่หน้าเซฟ
เฮ้ยใจเย็นนะรุ่น
อะไรอะพี่
เอ็นไม่รู้นี่เยี่ยมงลุมกูกี่ตัวเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเปิดอะไรเฮ้ย
ตีละตีละตี
อ๋อนี่ใครเอาพันบ้างใครเอาพันมาพันมา
ละตีดิละตีดิ
นี่เหนือกูไหม เยอะกันเยอะกันมา
ยิงมันดีมันจะตายแล้วน่ะ
มาหนึ่งกับกูมาตัวดำมาหนึ่งกับกูมา
ไอ้มึงหิวของไปไหนวะกูถามเลยไอ้มึง
มาแล้ว
เดี๋ยว
หิวของไปไหนวะ
เอาเดี๋ยว
ใจเย็นนะรุ่น
มันไม่บอกกับมึงหรอกมันเล่นพันมันมีราคาของมันมีราคามันไม่กับมึงหรอก
เฮ้ยมันเกือบแตกมันเกือบแตกมันเกือบแตก
เซ็นได้เหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยว15 บาทเลยเว้ย
เกือบแตกเยี่ยเมื่อกี้
ได้เท่าไหร่อ่ะ
มาดิ
15 บาท มึงเซตละบาท5 บาทเองมึงเซตแจกฟรีอ่ะทำไม่สนหรอก
ตอนนี้นะ
ตอนนี้เซตละ15 บาทถ้าเป็นซองอ่ะ
หนึ่งไปหนึ่งไปน้องเก็บเลย
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
แต่ถ้ามึงลุมกูขนาดเนี้ยกูไม่เล่นด้วยนะ
รอ
เอาเมื่อแล้วนายเล่นตัวอะไรนะมันชาวบ้านของมันอ่ะ
เอาเว้ยเล่นตัวฟาร์มครับน้องบอลน้องชายพี่ตัวสั่งทำแมนมึงอ่ะเอาก็ตัวฟาร์มจริง
ตามไม่ใช่เลย
รู้อ่ะกดไม่ดิ
ไอ้เหี้ยคนเล่นมันโหดบอสเองก็รู้อยู่
ตัวอะไรป่ะตัวสิ
อ่ะยอมไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยน็อตแม่งก็เล่นแต่หน้าเซฟนะเว้ยใครไม่มีตี้พิมพ์ไมค์ครับใครไม่มีตี้พิมพ์ไมค์
ยอมไหมล่ะยอมไหมล่ะ
ใครไม่มีตี้พิมพ์ไมค์ครับ
บุ๊บบุ๊บบุ๊บ